Genau. Schlecht. Das war nie das Geräusch. Ah. So. So, so, so. So.
สวัสดีค่ะ วันนี้ก็ถือโอกาสเป็นวันสุดท้ายที่ทำงานที่นี่ค่ะ ก่อนจะย้าย ในวันอังคารหน้านะคะ วันนี้ก็ทำงานวันสุดท้าย แต่จริงๆแล้วถ้าเป็นทางการก็คือทำวันสุดท้ายเมื่อสิ้นเดือนที่แล้ว วันนี้วันที่ สิบสี่ กรกฎาคมนะคะ ซึ่งถือเป็นวันสุดท้ายที่ทำงานจริง เพราะว่าจะย้ายก็วันที่ สิบเก้า กรกฎาคม ก็มีการฉลองกันนิดหน่อยค่ะ
Mitarbeiterin, nimmer rauchen. <laughs> Da kommen wir mal her.
Komm her zu uns, Komm her zu uns.
Ah.
Ja,
<laughs>
das Schön.
Guck mal, ne? Würzburg, Fränkisch sogar.
Fränkisch.
Oh.
ก็สำหรับการฉลองก็จะมีการเบรก <laughs> อดีตสามีจะเบรกเป็นระยะระยะ ก็อย่างที่บอกนะคะว่าณตอนนี้ลิ้นพันกัน <laughs> ดื่มไวน์ เออไม่ใช่ดื่มไวน์ ดื่มแชมเปญฉลองกันนิดหน่อย คือเขาก็รู้แล้วแหละว่าคนในออฟฟิศส่วนมากคือรักเรา เขาพยายามที่จะเบรกดราม่าทั้งหมด เอ่อ วันนี้วันที่ สิบสี่ กรกฎาคมก็เป็นวันเกิดเขาพอดี มันเหมือนหลายๆอย่างค่ะเพื่อนๆ หลายๆอย่างประประจบประจวบเหมาะกัน ก็บางคนก็พูดเลี่ยงว่าเป็นการเลี้ยงฉลองวันเกิดให้เขา แต่ว่าจริงๆแล้วเจ้านายผู้หญิงน่ะ รู้ว่าวันนี้เราทำงานกับเขาเป็นวันสุดท้าย เขาก็เลยชวนดื่มแชมเปญลากันนิดนึงนะคะ
Also auch jetzt nochmal.
Äh,
Ist auch nicht so wichtig.
Nee, äh, wieder ein Jahr jünger geworden.
Halt. Genau, sie ist ja immer jünger.
Ja, du im Alter kann ich
วันนี้ก็ต้องเป็นวันที่จากวันสุดท้ายแล้วจริงๆกับการลาเพื่อนๆ ลาเจ้านาย ลาทุกคนในที่ทำงาน ก็ประทับใจค่ะ ก็ตอนนี้ไม่ได้รู้สึกอะไรแล้ว เกี่ยวกับการเลิกกับอดีตสามี ไม่ได้รู้สึกเสียใจ ไม่ได้รู้สึกผิดหวังเลยอะไรทั้งหมด คือถ้าจะเข้าใจว่าทุกคนต่างก็มีเหตุผล ในเมื่อมันอยู่กันตรงนี้ไม่ได้ มันก็ต้องจบกันไปเจ้านายผู้หญิงต้องยอมรับว่าเขาก็รักเรา ก็บอกว่าเออโอเคเราเราเจอกันทางอินเทอร์เน็ตอินเทอร์เน็ตอยู่แล้ว ไม่ต้องห่วง ซึ่งอย่างที่บอกว่าอดีตสามีก็พยายามเบรกเป็นระยะระยะ กลัวดราม่ากลัวทุกคนฟื้นฝอยหาตะเข็บ คือสิ่งนี้ก็ทำให้เขารู้แล้วล่ะค่ะว่า มันไม่ใช่มีเฉพาะในสังคมเพื่อนสังคมญาติพี่น้องของเขาที่เข้าข้างเขา สังคมรอบนอก ทุกคนที่เห็นและรู้จักเราเขาก็มีคนรักเราเหมือนกัน เป็นบรรยากาศอบอุ่น อบอุ่นน่ารักที่เจ้านายผู้หญิงเลี้ยงส่ง ก็อดีตสามีก็ก็อยู่ เราไม่ได้เราไม่ได้ไปโฟกัสที่ตัวเขาละว่าวันนี้ก็เป็นวันเลี้ยงอำลาอำลาแล้วจริงๆอำลาอำลาครั้งสุดท้ายแล้วสำหรับเมืองนี้ที่ที่อยู่นะคะสำหรับงานสำหรับเมืองสำหรับชีวิตหกปีสำหรับเมืองนี้แล้วก็เราจะไปเริ่มต้นที่เมืองใหม่ที่เราจะย้ายไปวันอังคารหน้า ส่วนตัวดีใจ ไม่ได้เสียใจเลย ตอนนี้ความเสียใจไม่มีเลย พร้อมที่จะเริ่มต้นมากๆ แล้วก็อยากจะเริ่มต้นเร็วๆด้วย
Perfekt. Okay. Wieso schaust du so blass aus? Weiß auch nicht, das ist
อ๋อมีมีทริคนิดนึงค่ะเพื่อนๆ การย้ายเมืองจากที่นี่นะคะ มันจะไกลจากเมืองที่จะไปเนี่ยประมาณสี่ร้อยกว่ากิโลสำหรับการขนย้ายต้องมันจำเป็นต้องต้องใช้รถขนส่งนะคะเพื่อน แล้วทีนี้ว่าตอนแรกเราไปพยายามจะหาบริษัทขนส่งขนย้าย ซึ่งเขาเสนอราคามาประมาณ สองพันห้าร้อย สี่ร้อยกว่ากิโล สองพันห้าร้อย แล้วก็ตีเป็นเงินไทยก็ เก้าหมื่น กว่าๆเกือบแสนนะคะ มีทริคนิดนึงสำหรับคนที่อาจจะรู้แล้วหรือยังไม่รู้ก็ตามว่า เราก็เลยไปหา พอดีว่าอดีตสามีมี contact มี contact กับ บริษัทรับเหมาก่อสร้างหรือว่าพวกรับเหมาซ่อมเล็กๆน้อยๆในครัวเรือนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราก็ไปเช่ารถเขาต่างหาก เช่ารถเขาก็ตกประมาณวันละประมาณสองร้อยแปดสิบยูโร แล้วก็ในช่วงนี้นะคะ พอเราเรามี contact กับบริษัท รับเหมาก่อสร้างหรือบริษัทรับซ่อมบ้านบ้านเรือนเล็กๆเนี่ย เราไม่จำเป็นต้องไปใช้บริษัทขนส่งที่จดทะเบียนในรูปแบบบริษัทค่ะ เพราะว่ามันแพงมาก คือถ้าอยู่ที่ไทยเราเราอาจจะพอทราบนะ เราเป็นคนไทยเราอาจจะพอทราบว่าบริษัทขนส่งจากจากจังหวัดนี้ไปจังหวัดนี้ราคาเท่าไหร่ แต่ว่าที่นี่เราไม่ทราบเลย เขาเสนอราคามาสี่ร้อยกว่ากิโล สองพันห้าร้อย ก็ตีแบบ ก็เทียบเป็นเงินไทยเกือบแสนนะคะ เราก็มองว่ามันแพง ทีนี้เราก็เลยไปไปให้อดีตสามีเนี่ย ไปจ้างรถจากบริษัทรับเหมาก่อสร้าง ซึ่งเขาไม่ได้ทำเป็นบริษัทขนส่งหรือขนย้ายอะไรทั้งสิ้นเนี่ย แต่ว่าเราขับเอง ถ้ากรณีที่เราจ้างคนขับด้วยก็คนขับก็อาจจะ สองร้อย ยูโรต่อวันอะไรเงี้ย คือเราให้พิเศษเราให้แบบเหมือนกับเป็นเงินที่ไม่ได้เข้าระบบอะค่ะเพื่อนๆ อาจจะเป็นวันว่างหรือวันที่เขาไม่ได้ทำงานอะไรเงี้ย สองร้อย นี่ถือว่าว่าเยอะ แล้วเราก็ไปเช่ารถเขาประมาณวันละ สองร้อยแปดสิบ ยูโร จ้างคนขนของ จะกี่คนก็ตาม คนละ สองร้อย ต่อวัน ถือว่าถูกมาก ถูกมากกว่าบริษัทรับเหมา บริษัทรับจ้างขนส่ง ซึ่งอันเนี้ยอาจจะเป็นความรู้ที่อาจจะให้เพื่อนๆ ให้ทริค ให้ทิปส์ ให้คำแนะนำสำหรับการย้ายนะคะว่า ถ้าคุณจะย้ายของจริงๆ อย่าไป ถ้าคุณรู้จักคนที่เขาทำงานแบบ ที่เขามีรถรับจ้าง คุณไปเช่ารถรับจ้างเขาก็ได้ แล้วเช่าพร้อมคนขับ จะได้ถูกกว่าบริษัทที่จัดทำเต็มๆ รับเหมาขนส่งเต็มๆเนี่ยค่ะ ซึ่งดิฉันตอนแรกที่ไปขอราคาของบริษัทรับเหมาขนส่ง ข้ามจังหวัดนะคะ ข้ามจังหวัด สี่ร้อย กว่ากิโลอย่างที่บอกนะคะ เขาตีราคามา สองพันห้าร้อย แต่ทีนี้ดิฉันไปไปจ้างเหมือนกับว่า ตอนนี้มันมีคนอพยพค่อนข้างเยอะ เราให้เขาวันละร้อยสองร้อยช่วยยกของช่วยขนของ แล้วก็จ้างเช่ารถวันหนึ่งก็ตก สองร้อยแปดสิบ ซึ่งรถเขาจอดอยู่เฉยๆ เขาก็มาให้เช่า เหมือนเหมือนกับหารายได้อะค่ะ หาหารายได้วันหนึ่งก็ สองร้อยแปดสิบ บวกกับจ้างคนวันละ สองร้อย คุณจะเอากี่คน ของคุณมีเยอะแค่ไหน ถูกกว่าเยอะมาก ถูกกว่าบริษัทขนส่งเยอะมาก จากราคาเป็น เป็นตีเป็นแสนของไทยนะคะ เหลือ สามหมื่น กว่าบาท ต่อวันนะคะ ต่อวันที่ขนย้าย ต่อการขนย้ายครั้งหนึ่ง ฉันถือว่าคุ้มมาก อันนี้ให้ ให้แค่ให้ทริค ให้ทริคสำหรับเพื่อนๆที่ยังไม่ เพื่อนๆที่กำลังจะย้ายหรืออยากย้ายหรือมีประสบการณ์หรือกำลังจะเข้าสู่กระบวนการนี้ค่ะ ก็เลยอยากจะบอกว่าถ้าคุณรู้จักคนรับเหมาก่อสร้างหรือคนที่ทำอาชีพรับเหมาก่อสร้าง แล้วเขาก็จะมีลูกน้อง วันว่างเขาลูกน้องเขาเขาก็หารายได้ให้ลูกน้องโดยที่ไม่เข้าระบบเนี้ยค่ะ หาจ้างพวกนี้ดีกว่า กับการที่คุณไปจ้างบริษัทบริษัทรับเหมา บริษัทขนส่งเต็มตัวอย่างเงี้ย ถูกกว่ากันไม่ใช่ครึ่งต่อครึ่งนะคะหนึ่งส่วนสี่หรืออาจจะต่ำกว่าหนึ่งส่วนสี่ของของราคาจ้างขนส่งจริงๆ อันนี้ฝากไว้ให้คิดนะคะสำหรับคลิปนี้ไม่มีอะไรมาก คือ เดี๋ยวจะขอบคุณบริษัทที่ทำงานอยู่สำนักงานธนาทนายความสำนักงานทนายความที่ ก็เป็นวันสุดท้ายที่เลี้ยงส่ง รู้สึกดี รู้สึกยินดี แล้วก็รู้สึกอุ่นใจว่าเราก็ยังมีคนรักเราอยู่นะคะ คลิปนี้ก็มาด้วยอาการมึนๆ อาการแบบเต็มร้อยแล้วสำหรับการไม่เสียใจเลย ไม่เสียใจเลย ดิฉันยืนยันตรงนี้ว่าไม่มีความเสียใจอยู่เลย แล้วก็พร้อมมากที่จะเริ่มต้นชีวิตใหม่ ชีวิตเป็นของเราค่ะเพื่อน ถ้าเราเองยังมัวแต่เสียใจ ยังมัวแต่จม ยังมัวแต่ซึมเศร้ากับคนที่เขาไม่รักเราแล้วเนี่ย ไม่มีประโยชน์เลย เสียงอาจจะแหบ <laughs> เพราะดื่มแชมเปญไปเยอะ แต่ความยินดี ความปรีดา ความกระตือรือร้นที่จะรอโอกาสใหม่ๆในชีวิตเต็มร้อยค่ะเพื่อน ฝากความหวังดี ความรัก และก็กำลังใจให้กับเพื่อนๆทุกคนนะคะ คลิปนี้ บ๊ายบายค่ะ